ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมากันแบบสั้นๆอีกสักคลิปหนึ่งนะในระหว่างที่ผมเล่นโทรศัพท์นะครับในวันว่างๆวันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยแหละในระหว่างที่เลื่อนฟีดข่าว Facebook ไปเรื่อยๆเนี่ยดันไปเจอกับโฆษณารถตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็เคยแซวเอาไว้ในอดีตนะชื่อของมันก็คือบาจาร์นั่นเองนะครับโฆษณาตัวนี้เนี่ยทำให้ผมหยุดดูได้เลยนะครับแล้วก็ดูหลายรอบมากๆด้วยซึ่งแม่งโคตรเวอร์เลยครับ <laughs> คือโฆษณามันก็เหมาะเหมาะสำหรับรถอินเดียดีนะมันให้อารมณ์ที่คล้ายกับหนังอินเดียดีนะครับเวลาที่แบบพระเอกกำลังกระโดดไปขวางกระสุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระโดดเอาปากรับกระสุนได้แล้วก็พ่นกระสุนออกมาเป็นปืนอะไรประมาณนั้นน่ะคือมันเวอร์มากๆแต่ก็ทำให้เราหยุดดูได้ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็นั่งดูไว้หลายรอบมากๆนะครับแล้วก็นึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีนะไอ้รุ่นนี้เนี่ยทำไมมันถึงขายไม่ดีวะตอนนั้นเนี่ยผมฟันเฟิร์มไว้นะครับว่ามันอาจจะขายไม่ดีเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยไม่ค่อยถูกโฉลกกับคนไทยสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็จริงนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็น Bajaj บนท้องถนนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น rs สองร้อย หรือว่า ns สองร้อย หรือว่า ns หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับแม้แต่ตัว สี่ร้อย ของมันเนี่ยที่มั่นใจเลยว่าทำตลาดในประเทศไทยแบบจริงจังนะครับก็ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับซึ่งในจุดที่หลายๆท่านอาจจะไม่สนใจนะครับนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าตาตัวรถแล้วส่วนหนึ่งนะครับอีกเรื่องนึงก็น่าจะเป็นเรื่องของศูนย์บริการนะครับที่บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยครอบคลุมสักเท่าไหร่ในส่วนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับแม้ผมเคยบอกไว้นะครับในคลิปที่ผมทำเรื่องรถ Bajaj เนี่ยว่าเฮ้ยราคาของมันเนี่ยไม่แพงเลยแต่ถ้ามาเทียบกับค่ายอื่นๆแล้วเทียบหน้าตาเทียบความเท่เทียบอะไรหลายๆอย่างแบบทุกองค์ประกอบแล้วเนี่ยมันดูแพงเกินไปนะครับอย่างตัว Pulsar rs สองร้อย ซึ่งก็เป็นตัว Sport Full Fairing เนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะเปิดตัวที่ราคา แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับส่วน Pulsar ns สองร้อย เนี่ยก็เป็น Sport Naked นะครับตัวนี้เนี่ยจะเปิดตัวที่ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทส่วนน้องเล็กสุดอย่าง ns หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยตัวนี้นะครับจะเปิดตัวที่ราคา หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับถ้าเทียบกับความเป็นน้องใหม่ในประเทศไทยนี้นะครับ Bajaj อาจจะเปิดตัวด้วยราคาที่สูงเกินไปสักนิดนึงแต่สำหรับ Bajaj ในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องแก้ปัญหาไปทีละจุดนะครับอย่างณปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับลดราคาลงนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดอยู่นะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็บ่นเรื่องราคาของ Bajaj นะครับซึ่งทาง Bajaj เนี่ยก็มีการปรับลดราคาลงถึงสองรุ่นนะครับซึ่งก็เป็น ns ทั้งสองรุ่นเลยอย่าง Pulsar ns สองร้อย เนี่ยก็มีการปรับลดราคามา หนึ่งหมื่น บาทนะครับจาก เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนตัว Pulsar ns หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยก็มีการปรับลดราคาลงมา หนึ่งหมื่น บาทเช่นกันนะครับจาก หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียงแค่ ห้าหมื่น เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ และพอปรับราคาลงมาแบบนี้นะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันก็ถูกดีนะเนี่ยแล้วก็ดูคุ้มค่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับทำเอาซะตัวผมเนี่ยอยากได้ไปเหมือนกันเลยนะหลังจากมีการปรับลดราคามาแบบนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า Bajaj เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่มีเครื่องยนต์ทนทานมากๆนะครับที่แบบทั่วโลกเขาให้การยอมรับกันเลยนะแถมแบรนด์ Bajaj เนี่ยเขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของอินเดียอีกด้วยนะครับอันนี้เขาเคลมตัวเองขึ้นมาเลยนะโดยส่วนตัวผมนะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ Bajaj ทำการปรับลดราคาลงแบบนี้นะครับทำให้มีโอกาสการขายมากขึ้นนะครับหลายๆท่านอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเออราคาของมันก็ถูกลงแล้วอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายนี้เนี่ยผมมองว่าถ้า Bajaj อยากให้เป็นที่รู้จักมากกว่านี้อยากให้ขายดีมากกว่านี้เนี่ยก็คงจะต้องนำรุ่นที่มันมีหน้าตาที่สวยงามกว่านี้หรือว่าดูดีในสายตาคนไทยมากกว่านี้เข้ามานะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มยอดขายแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้นนะเนาะสุดท้ายนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมอยากจะกล่าวในคลิปนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจ Bajaj เนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับราคาก็ถูกลงแล้วนะครับอ่าแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับสำหรับ Bajaj นะแต่ถ้าสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์เนี่ยได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยไม่ต้องให้ตังก็ได้นะครับเอารถมาให้ผมยืมขี่รับสาวสัก สองสาม วันเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากจะคอมเมนต์เนี่ยก็สามารถบอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ